สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Honda CRV Gen 3 นะครับ วันนี้ลูกค้ามาจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เข้ามาติดตั้งโช้คสตรัทตรงรุ่น Silver Neo Max 1 นะครับผมโช้คเก่าลูกค้านะครับ มีอาการเสื่อมสภาพนะครับ อยากได้ความหนึบความกระชับ แล้วก็จัดทรงเพิ่มความสวยงามนิดหน่อยนะครับ HP Max จัดให้นะครับ Silver Neo Max 1 ปรับ 30 ระดับนะครับ ตัวนี้ประกัน 2 ปีเต็มนะครับ ติดตั้งด้วยช่างผู้มีความชำนาญนะครับผม นะครับผลงานการันตีมากมายหลายร้อยคันแน่นอนนะครับผมวันนี้เป็นเจ้า Honda CRV Gen 3 นะครับผมกับ Silver Neo Max 1 นะครับผมโช้คสตรัทตรงรุ่นปรับ 30 ระดับนะครับ ตัวนี้ประกัน 2 ปีเต็มนะครับผมทางร้าน HP ต้นใหม่ของเรานะครับ ติดตั้งปรับเซตนะครับด้วยช่างผู้มีความชำนาญนะครับผมใครมาที่เรารับประกันนะครับ จบเนียนแน่นอนนะครับผมอันนี้จะเป็นตัวชุดโช้คสตรัทที่ติดตั้งเข้ากับตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับร้าน HP Max เราติดตั้งปรับเซตพร้อมตั้งศูนย์ให้จบในที่เดียวนะครับ เครื่องตั้งศูนย์ของเราเป็นเครื่องที่ได้มาตรฐานนะครับผมนะครับ การติดตั้งโช้คสตรัทนะครับ ไม่ใช่แค่เซตโช้คแล้วจบอย่างเดียวนะครับ ศูนย์ของรถก็มีความสำคัญนะครับ เพราะเราติดตั้งโช้คหรือโช้คออกมานะครับ ศูนย์รถก็จะเพี้ยนนะครับ ดังนั้นติดตั้งโช้คสตรัททุกครั้งนะครับ ควรตั้งศูนย์ทุกครั้งนะครับ เพื่อที่การขับขี่ที่ดีแล้วก็ลดอาการกินยานะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Honda CRV Gen 3 นะครับกับการติดตั้งโช้คสตรัทตรงรุ่น Silver Neo Max 1 by HP Automax นะครับผมท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สวัสดีครับ